สวัสดียามเย็นครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะจ๊ะ มีเรื่องมาพูดคุยอัปเดตกันอีกแล้วนะฮะสำหรับสาวกสาวๆนะฮะที่กำลังสตรีมมิ่ง Shut Down อยู่นะฮะต้องบอกว่าสตรีมมิ่งต่อไปครับอย่าได้ถดถอยนะฮะวันนี้มาพูดถึงแอปสตรีมมิ่งเพลงยอดนิยมอย่าง Spotify สักเล็กน้อยฮะตอนนี้ต้องบอกว่า Shut Down ของทั้ง 4 สาวนะฮะ Blackpink ฮะเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังจากเกาหลีของพวกเราฮะกลายเป็นเพลงแรกนะฮะในประวัติศาสตร์ของศิลปิน K-POP เลยที่สามารถครอบครองอันดับหนึ่งบน Spotify Global Weekly Chart นะฮะโอ้โหเสียงตบมือหน่อยฮะนี่ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้ง4สาวด้วยนะฮะเรียกได้ว่าต้องจารึกเอาไว้ว่านี่เป็นประวัติศาสตร์ของเพลง K-POP กันอีกแล้วนะฮะย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับเพลงแรกในประวัติศาสตร์ของศิลปิน K-POP ที่สามารถครอบครองอันดับหนึ่งบน Spotify Global Weekly Chart นะฮะโอ้โห ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะมีคนเข้าไปสตรีมมิ่งเพลงของสี่สาวเยอะมากๆนะฮะโอ้โหต้องบอกเลยว่าเยอะมากท่วมท้นนะฮะโดยเฉพาะแอดมินนะฮะ <laughs> ต้องบอกเลยว่าแอดมินนี่สตรีมมิ่งเพลงของสี่สาวเนี่ยบ่อยมากๆนะฮะยิ่งทั้งอัลบั้มนี่แหละแอดมินสตรีมมิ่งทุกเพลงบอกเลยแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าขับรถหรือว่าโดยสารเนี่ยจะใช้เป็น Spotify นะฮะเพราะว่าหนึ่งเลยมันค่อนข้างสะดวกต่อเราด้วยนะฮะในการฟังเพลงเนาะมันสะดวกกว่า YouTube นะฮะเวลาที่แบบขับรถเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเป็นเหมือนกันนะฮะแล้วก็มันเป็นการนับยอดฟังนับยอดสถิติไปด้วยในตัวนะฮะเรียกว่ามีแต่ได้กับได้นะฮะงานนี้โอ้โห ก็ต้องบอกว่า Shut Down นี่เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ดีเยี่ยมนะฮะเป็นเพลงที่เล่าเรื่องของสี่สาวได้เป็นอย่างดีนะฮะใครที่เป็นแฟนคลับของสาวก Blackpink เนี่ยก็จะเข้าใจกันดีกับเพลงเพลงนี้นะฮะเนาะยิ่ง MV ไม่ต้องห่วงเลยว่าโอ้โหดีมากจริงๆนะฮะอย่างที่บอกว่า MV สนุกมากแล้วก็คลิปเบื้องหลัง MV ก็สนุกช่วงนี้แอดมินพูดบ่อยนะฮะก็อยากให้คนที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยเข้าไปดูนะฮะเพราะว่าคลิปเบื้องหลังการทำ MV เนี่ยสนุกมากเลยนะฮะสี่สาวพาทัวร์ต้นยันจบเนาะเป็นอะไรที่ดูแล้วมันเพลิดเพลินจิตใจมากๆฮะก็มาช่วยกันสตรีมมิ่งกันต่อไปนะฮะกับ Shut Down นะจะได้แบบว่าปังๆขึ้นไปอีกนะฮะยอดการสตรีมมิ่งจะได้สูงลิบลิ่วกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะฮะต่อจาก Pink Venom ก็มา Shut Down นะฮะก็ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นเหมือนกันนะฮะซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้นี่โอ้โหกระแสแรงมากมายนะฮะอย่างในโลก Twitter นี่ก็มีการพูดถึงกันอยู่ตลอดเวลานะฮะแล้วก็ทั้งสี่สาวเองก็อยู่ในกระแสอยู่ตลอดเวลานะครับมีข่าวต่างๆนานาออกมามากมายเรียกได้ว่าทำมานำเสนอเพื่อนๆกันไม่ทันเลยแหละเพราะว่า เรื่องราวเนี่ยเยอะจริงๆนะฮะแค่เฉพาะต้าวลิสคนเดียวเนี่ยก็ทำไม่ไหวแล้วนะฮะโอ้โหเรื่องเยอะมากๆเลยมีเรื่องราวต่างๆนานามากมายนะฮะแต่ว่าแอดมินก็จะพยายามเก็บมาให้เท่าที่แอดมินทำได้นะฮะแล้วก็ถ้าเรื่องไหนแอดมินมองว่าสำคัญมากๆเนี่ยถึงจะทำช้าบ้างไวบ้างเนี่ยก็ต้องเก็บเอาไว้นะฮะก็จะมาทำแบบนี้อ่ะวันนี้อัปเดตกันประมาณนี้ฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในส่วนของคลิปถัดไปทุกคนตอนนี้แอดไปก่อนสวัสดีครับ